กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์คือเก่า มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามมุ้งดักกุ้งเนาะ หลังจากที่บ่าวอาทิตย์ได้ใส่ไว้เมื่อวานนี้เนาะ ตอนค่ำๆก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ เพราะว่า มาค่ำเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ยามบ่วงดักสัตว์ป่าแล้วก็ ลวงมาใส่มุ้งดักกุ้งเลยเนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ เพราะว่าเฮาใส่ไว้ก็ประมาณหาลังเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะนี่เอากระสาบมาพร้อมมื้อนี้ <laughs> เอากระสาบมานำเนาะโอ้ ใส่ไว้ก็บ่ได้ไกลปานใดแต่หนทางใหญ่เนาะ แค่หนทางใหญ่ เป็น ไม้ พายห่างเนาะพี่น้อง นี่ ลงไปหลุมแมน นี่อันนี้ก็แมนแล้วก็พายพูนก็แมนเนาะ มัน น้องนี่เขาใส่อยู่หนึ่งลังเนาะ น้องลุมผู้เขาใส่สามน้องน่ะเขาใส่หนึ่งพอดีเป็นหาแล้วพี่น้อง หาลังเนาะ นี่ อันนี้บ่าวอาทิตย์ใส่หนึ่งลัง เดี๋ยวบ่าวอาทิตย์สิไปยามเด้อไป มาลุ้นกันพี่น้อง สิเป็นจังได สิมานบ่หรือบ่มานเนาะ สิได้ หลายอยู่บ่ไม้นี่บ่เคยใส่จักเทื่อเลยนี่ ไม้นี่ เฮ้ย ทางลงก็ได้ค่อนข้างจะโหดนิดจักหน่อย อุ๊ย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  นี่ ไม่ร้ายเลยเนาะ มันสูงกระสันเลยวะ มันฉี่ไหม โอ้ย ไม้นี่บ่ได้พี่น้องได้แต่กระปูล้วนๆไม้นี่ ไม้นี่เป็นไม้กระปูนะพี่น้อง อืม กุ้งบ่ได้เนาะ มีแต่กระปูเนาะไม้นี่เนาะ นี่จักโตเลยนี่ นี่ สองสี่หก แปดสิบสิบสองโตเนาะกระปูเนาะ ปลาโต ไม้นี่เป็นไม้กระปูพี่น้อง บ่เป็นไม้กุ้งเนาะนี่ โอ้โห ได้แต่กระปูไม้นี่ เออเอาไป ไปไม้อื่นอีก เล่นมานี่กระปูตัวนี้ ไปไม้ลุมมานี่อยู่ลุมผมไป มาไม้นี่เป็นไม้ที่สองพี่น้อง เป็นจะได้ สิมีแต้มอยู่บ่ สิเป็นคือไม้บางยาเนี่ยปุจัก โอ้ย เป็นหุ่นเป็นหายเลยผมพี่น้องเว้ย ขอดูว่าเพิ่นสิได้สิถือสิดีได้ แต่เพิ่นบ่ถือ ฮะลองเบิ่งไม้ที่สองนี่แหละ จะได้ มันแบบเก่าบ่จัก จักอยู่หม่องใดดังโอ้อยู่นี่เนาะ โอ้เลิก มาไม้นี่ไม้ที่สองพี่น้องมาลุ้นกัน คือแปลกๆได้ไม้ บ่ โต กระปูยังหอยโอโตอยู่พี่น้อง เอ้ยไม้แถวนี้กระปูหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ได้กระปูสามแต้มใหญ่ๆเลยพุ่น กุ้งบ่ให้เว้าถึงบ่มี <laughs> กุ้งมีอยู่หน่อยนึงเนาะ เออ กระปูเนาะแถวนี้เนาะ กระปูหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย อู้ บ่ได้บ่ได้แนวนี้ ใส่เอากระปูโดยเฉพาะแนวนี้ <laughs> ไป ไปไม้ต่อไปพี่น้อง ผักกระซองดังเนาะมาด่างที่สามเลยพี่น้อง ไม้ที่สามบัดนี้ด่างที่สามเลย เป็นจังไดบัดนี้ สิเป็นคือเก่าบ่ <laughs> หรือว่าจะได้ดี โอ้เลิกอีหลีไม้นี่ น้องนี่คนขางหกเนาะพี่น้อง โอ้ย อะ ได้ โอ้ยบ่ค่อยถือเนาะ ได้ปลาซิวอยู่เนาะแต่บ่หลายพี่น้อง พอได้อู้อยู่หลายๆอันก็ได้ ได้กระปูตัวเดียวไม้นี่ ปูตัวเดียวเนาะ เออ บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องบ่ได้ไม้นี่บ่ค่อยได้เรื่องเนาะบ่ค่อยโอเคเนาะ โอ้ย คือว่าจังซั่น ผิดแผนได้ได้ได้ ไปไปไม้ต่อไปเลย ไม้พูดพูดเนาะพูด เขาใส่อยู่ทางพูดเนาะ สองหลังเนาะ ไป สิได้อีกบ่หรือว่าบ่ได้โอ้ยมื้อนี้คือเป็นจังซี่ บ่ค่อยถือเนาะ มาพี่น้องมา นี่หลังนี้เป็นหลังที่สี่เนาะ ไปจะได้สิหมานอยู่บ่ หรือบ่หมาน ปาโถ หลังนี้บ่ให้เว้าพี่น้องปาโถ เอ้า ขาดเบิดถีบเลยหลังนี่บ่ให้เว้าถึง ขาดเบิดถีบเลยหลังนี่ บ่แม่นว่าถือได้บ่ให้เว้า มันขาดพี่น้อง อ้าวโต กระปูย่างกระโพดกระโพดนี่ นี่ โอ้ยเต็มเบิดถีบเลย หลังเดียวเนาะ กัดโผดกัดโผดอีหลีขาดเบิดนี่ทั้งผืนมันนี่พี่น้อง นี่ โอ้ยเสียของไปเลย เสียดายเด้ เอ้า แล้วก็ปาไปก่อน ไปลังต่อไป พูดลังนะอยู่พู นี่น้ำก่อน กระวุดนี่ก็น้ำเต็มน้ำเต็มอยู่เนาะ ไป ลังต่อไป มีปลาขมุนเด้ออยู่นี่เด้อ เออ เดี๋ยวมือหน้าบ่าวอาทิตย์สิพาไปใส่อยู่ลุ่มพุ่นเนาะพี่น้องอยู่ภายใหญ่พุ่นเนาะ ฮะลังนี่ไปจะได้ลังนี่ พิสูจน์กันพิสูจน์กัน จะได้ดีหมานอยู่บ่เนาะหมานอยู่บ่เนาะ โอ้ลังนี่ เอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว กระปูอีกแล้ว โอ้มีแมงตักเต่าพร้อม กุ้งบ่ค่อยมีเนาะมีแต่ปลาซิวหรือว่าปลาข้าวหมดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมีกุ้งเนาะ บ่ฮู้เป็นหยัง คือจังว่า ปีกายนี่มีหลายเนาะพี่น้องปีนี้บ่ค่อยมีเนาะกุ้งเนาะ โอ้ แมงตักเต่าตายนั่นก็มีกระปูกินเนาะ โอ้ บ่มานไปเลยปีนี้ อ้าสิได้ย้ายลงไปใส่อยู่ลุ่มเนาะ มื้อหน้าพี่น้องบ่าวสิสิพาลงไปใส่อยู่ลุ่มเนาะ อยู่พูนอยู่พูนลุ่มๆพูนเนาะน้องใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ หมองมันเด็ดๆเลยนะว่าซั่นซะ มื้อนี้บ่ค่อยมานนะพี่น้อง เอากระสาบมาจบเจือ ไปกลับบัดนี้ ไปสรุปผลงานกันเฮาสิได้จักโตกับปูนี่ สรุปผลงานเนาะ ชุดผลงานกับปูพี่น้อง มีแต่กระปูล้วนๆพูดมุนออกพูด ก้มควงพูดตายเลยข่อย สับจียิบเนาะมุงตะกุ้งข่อยนี่ แน่นอนได้กระปูนี่ เอาออกมาออกมากระเทยเดี๋ยวออกออกมาขาวอยู่ โอ้ มุงตะกุ้งข่อยนี่บ่เหลือเลยเนาะ มุนวิปุยเลย มุนออกก็บ่ได้ออกดอกทางน่ะ อืม อืม คงบ่ได้ให้ออกทางนั้นเนาะ เอาไปจังได๋นี่ เอาออกมาสิออกก็ได้ เออเออ มุนวิปุยได้เอามุงตะกุ้งมาใส่ กระปูนี่เนาะ บ่คิดว่ากระปูสิหลายปานนี้พี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิเจอหลายปานนี้ นี่ อืม อืม หนึ่งหลังผ่านไป หลังที่สองเป็นอะไรหลังที่สอง มาพี่น้องมามาเบิ่งกันมาหลายปันไดเบิ่ง นี่สรุปผลงานพี่น้องนี่ แต่สิประมาณนี้เนาะ นี่มีแต่กระปูล้วนๆมาใส่กุ้งแต่ได้กระปูล้วนๆ โอ้ยมุงดักกุ้งก็ขาดเบิดพี่น้องเอ้ยโห <coughs> เสียดายดิ เมื่อนี้ก็สิได้ตามได้ตามกันอีกแล้วนี่เนาะ อืม นี่กระปูเนาะ คือว่า เมื่อขัวเนาะ เมื่อ หนึ่งเนาะพี่น้อง เมื่อหนึ่ง จำแจวลวกพักเนาะ ก็สิประมาณนี้ <laughs> เอาสรุปผลงานเนาะ สรุปผลงานก็ นี่น้องไม้นี่ ก็ พอได้ หนึ่งอยู่เนาะพี่น้อง พอได้เมื่อหนึ่งจำแจวหั่นแหละบ่ได้ล้วงได้หลายดอก โอ้ผิดแผนเนาะ ไม้บ่ถูกต้องเนาะ มื้อหน้าบ่าวอาทิตย์สิพาไปใส่อยู่ลุมพุ่นเนาะพี่น้องอยู่ลุมๆพูนพูน มีพายใหญ่พายหนึ่งอยู่ลุมเนาะ ไปลักใส่เนาะ <laughs> ไปหลักใส่ไปหลักใส่ มือหนามือหนากุ้งลายเขาเจ้าวะ ปลาก็ลายเนาะปลาซิวแบบปลาข้าวหมุนไปยังไงนะลายเนาะ ไป เมื่อก่อนบัดนี้ สวยแล้วเนาะ อืม ซื้อกระซ้ำมาใส่กระปูได้นี่ <laughs>